สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับ และถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการฟินแลนด์เวียดุลิก้า ผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง เฮดไอเอฟเค เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของค็อตก้า คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แข่งขันกันในเวลา สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา สี่ เกมซึ่งทางด้านเจ้าบ้านอย่าง เฮดไอเอฟเค นะครับ พวกเขาชนะ สาม เสมอ ศูนย์ และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับ อยู่ที่รายการฟินแลนด์เวียดุริก้า เมื่อวันที่ สิบ เดือนมิถุนายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ ค็อตก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เฮดไอเอฟเค ผลคือ เฮดไอเอฟเค บุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสอง ครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้าน เฮดไอเอฟเค นะครับ พวกเขาชนะ เก้า เสมอ สี่ และแพ้ เจ็ด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้าน เฮดไอเอฟเค นะครับ อยู่ที่รายการฟินแลนด์เวียดุริก้า เมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ เฮดไอเอฟเค บุกไปเยือนทางด้านอินเตอร์ตูคู ผลคือ เฮดไอเอฟเค บุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของด้านค็อตก้านะครับ พวกเขาชนะ สาม เสมอ หก และแพ้ สิบเอ็ด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ ศูนย์ เสมอ สาม และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของด้านค็อตก้านะครับ อยู่ที่รายการฟินแลนด์เวียดุริก้า เมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ ค็อตก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮาก้า ผลคือเสมอกันไป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา สี่ เกม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่าง เฮดไอเอฟเค นั้นดูดีกว่าอย่างชัดเจน วันนี้จากการที่ เฮดไอเอฟ ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของค็อตก้า ผมยังมั่นใจในเจ้าบ้านอย่าง เฮดไอเอฟเค ครับผม วันนี้จึงขอฟันธงว่า เฮดไอเอฟเค สามารถชนะทางค็อตก้าได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับ ผมเลือกไปที่รายการโรมาเนียลีกาวัน ผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง อาร์เจ ปีเตสตี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ยู ที เอ อันลัส คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แข่งขันกันในเวลา สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม ซึ่งทางด้านเจ้าบ้านอย่าง อาร์เจส ปีเตสตี นะครับ พวกเขาชนะ สอง เสมอ สาม และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับ อยู่ที่รายการโรมาเนียลีกาวัน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ อาร์เจส ปีเตสตี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ยู ที เอ อันลัส ผลคือ อาร์เจส ปีเตสตี ชนะไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้าน อาร์เจส ปีเตสตี นะครับ พวกเขาชนะ เก้า เสมอ สี่ และแพ้ เจ็ด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ ศูนย์ และแพ้ สี่ เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้าน อาร์เจส ปีเตสตี นะครับ อยู่ที่รายการโรมาเนียลีกาวัน เมื่อวันที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ อาร์เจส ปีเตสตี บุกไปเยือนทางด้านคาอิโอวา ผลคือ อาร์เจส ปีเตสตี บุกไปแพ้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่าง ยู ที เอ อันลัสนะครับ พวกเขาชนะ เจ็ด เสมอ หก และแพ้ เจ็ด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้าน ยู ที เอ อันลัสนะครับ อยู่ที่รายการโรมาเนียลีกาวัน เมื่อวันที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ ยู ที เอ อันลัสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวิโตลุส คอนสเตนตา ผลคือเสมอกันไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างอาร์เจ ปีเตตี้นั้นดูดีกว่า แต่ส่วนใหญ่จะหนักไปทางเสมอ วันนี้จากการที่อาร์เจ ปีเตตี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ยู ที เอ อันลัส ผมขอฟันธงว่าอาร์เจ ปีเตตี้สามารถชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการโครเอเชีย ดิวิชั่น หนึ่ง ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างดาโกโวเยกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดินาโม ซาเกร็บ คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ แข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของด้านดาโกโวเยกนะครับ พวกเขาชนะ เก้า เสมอ หก และแพ้ ห้า เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของด้านดาโกโวเยกนะครับ อยู่ที่รายการโครเอเชีย ดิวิชั่น หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบแปด เดือนกรกฎาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ ดาโกโวเยกบุกไปเยือนทางด้าน เอ็น เค อิสทา ผลคือดาโกโวเยกบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างดินาโม ซาเกร็บนะครับ พวกเขาชนะ สิบสาม เสมอ สี่ และแพ้ สาม เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านดินาโม ซาเกร็บนะครับ อยู่ที่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดนี้นะครับ ดินาโม ซาเกร็บเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอโมเนียนิโคเซีย ผลคือดินาโม ซาเกร็บเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม วันนี้จากการที่ดินาโม ซาเกร็บต้องบุกไปเยือนทางด้านดาโกโวเยก ผมขอฟันธงว่าดินาโม ซาเกร็บสามารถบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสามครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆสามารถตามได้สวนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ